คือคนที่ทำงานอยู่บนหอบังคับการบิน น้องๆ สามารถเลือกเรียนสายไหนก็ได้เลย จะเรียนทั้งหมด สอง ปี น้องจะต้องทำการสอบ เอ ที ซี จึงจะสามารถปฏิบัติงานจริงได้ เพราะว่าจะต้องติดต่อสื่อสารกับนักบินอยู่เป็นประจำ ก่อนที่จะไปชม อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่อง upassion Group และติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ upassiononline ได้ตามนี้เลยนะคะ เจาะลึกคณะที่ชอบสู่อาชีพที่ใช่กับผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือว่า Air Traffic Controller คือคนที่ทำงานอยู่บนหอบังคับการบิน โดยที่หน้าที่หลักของเขาเนี่ยก็คือเป็นผู้ตรวจสอบควบคุม แล้วก็ดูแลเส้นทางขึ้นลงของเครื่องบินทุกๆลำให้ปลอดภัย และอีกหน้าที่หนึ่งของเขาเนี่ยก็คือจะต้องสื่อสารกับนักบินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสาร เช่น การแนะนำการขึ้นลงรันเวย์หรือว่าจะเป็นการแจ้งสภาพอากาศตลอดเส้นทางการบินนั่นเอง เส้นทางสู่อาชีพผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ ในระดับมัธยมน้องๆ สามารถเลือกเรียนสายไหนก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิต ศิลป์ภาษาหรือว่าศิลป์คำนวณ หลังจากจบระดับมัธยมแล้วเนี่ยน้องๆ สามารถสมัครเข้าสอบสถาบันการบินพลเรือนได้ โดยเลือกที่หลักสูตรควบคุมการจราจรทางอากาศ โดยหลักสูตรนี้เนี่ยจะเรียนทั้งหมด สอง ปี ผู้ที่สำเร็จการศึกษาเนี่ยจะได้รับอนุปริญญาแล้วก็สามารถสมัครงานทางด้านนี้โดยตรงได้เลย เมื่อจบการศึกษาแล้วน้องๆจะต้องทำการสอบ เอ ที ซี ของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย เมื่อน้องๆสามารถเข้ามาเป็นพนักงานของบริษัทวิทยุการบินได้แล้วเนี่ย ถ้าน้องๆจบปริญญาตรีจากสถาบันการบินพลเรือนมาโดยตรงเลยเนี่ยน้องๆจะได้รับตำแหน่งนักเรียนฝึกหัดควบคุมการจราจรทางอากาศ เป็นเวลา สาม เดือน หลังจากนั้นจึงจะสามารถปฏิบัติงานจริงได้ แต่ว่าถ้าน้องๆจบจากสถาบันอื่น น้องๆจะต้องทำการเรียนแล้วก็ฝึกเพิ่มเติมอีก เก้า เดือน จึงจะสามารถปฏิบัติงานจริงได้นะ และค่าเทอมโดยประมาณตลอดหลักสูตรเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทจนถึง สี่แสน บาท คุณสมบัติและทักษะข้อที่หนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีความอดทน และสามารถ control สถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ สอง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถเป็นได้ทั้งผู้นำและก็ผู้ตามได้ สาม มีสมาธิสูง สี่ ต้องมีทักษะด้านการสื่อสาร การแก้ปัญหา และการจัดการ ห้า ต้องมีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ ข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่าจะต้องติดต่อสื่อสารกับนักบินอยู่เป็นประจำและรายได้ของอาชีพนี้เนี่ยสำหรับนักศึกษาจบใหม่หรือว่านักเรียนฝึกหัดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโดยประมาณ แต่ถ้ามีใบประกอบวิชาชีพและรวมค่า โอ ที อื่นๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว และเหมือนเดิมเลยทุกๆอาชีพก็ต้องมีข้อดีข้อเสียเนาะซึ่งข้อดีของอาชีพนี้เนี่ยนั่นก็คือ หนึ่ง มีรายได้ที่ดีแล้วก็มีสวัสดิการที่ดี สอง จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี สาม จะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นเพราะว่าจะต้องโฟกัสกับงานมากๆเลยและข้อเสียที่เห็นได้หลักๆเลยจากอาชีพนี้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องเวลาเพราะว่าเวลาของอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากอาชีพอื่นมากๆเลยเพราะต้องทำงานทั้ง morning shift แล้วก็ night shift เช่นวันนี้ทำงาน แปดโมง เลิก สองทุ่ม และจะต้องพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นจึงต้องมาเข้ากะดึกต่อนั่นเอง อาจจะทำให้เวลาในการพักผ่อนของเราเนี่ยรวนได้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับอาชีพผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ ถ้าน้องๆสนใจอาชีพไหนหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้ได้เลยนะและถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง upassion Group และติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ upassiononline ได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่ไมค์ลาไปก่อน บ๊ายบาย
สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ
ถามใครจะตอบดี
นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครู
นู่นก็พี่แต่นี่โค้ชเอง
แต่นี่โค้ชเองวันนี้มาในรูปแบบของหนังสือแล้ว มีจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมมาจับจองกันนะ